สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพฤหัสบดีที่สิบสองกันยายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสียโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทาง ทู โฟร์ ยู และก็แอปพายทีวีนะครับ ก็อย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับวันนี้ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค หรือทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือเพชรสมนึกหรือกอเกมท่าไคหรือปตททองทวีนะครับนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าย่านสะพานควายสุทธิสารนะครับอยู่กับเฮียตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรือก้องธรณีมวยไทยยิมนะครับนักชกจากจังหวัดระยองนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับย่านสายไหมสามสิบนะครับน้ำหนักไปปล่อยก็อยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ลดไป สองจุดแปด นะครับส่วนทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเจ็ด ขาดไปจุดสามนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือจัดจ้านแข้งซ้ายดีแข้งหลังคมแล้วก็วางแข้งสวยๆวงในไล่แขนดีฉลาดหลักเหลี่ยมชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค เมื่อวันที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเมื่อวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเจมส์ศักดิ์วันของโอม เอ็ม บี เค นะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับวันนี้น่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับฝีมือจัดจ้านกว่าเหลี่ยมเชิงดีกว่าครับน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิม จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองกันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมหรืออเทพสุภานะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมย่านสายไหมสามสิบนะครับโดยมีสามารถพยัคฆ์อรุณยิมคฤหาสอสุภาวันสมรักคำสิงห์และคนอื่นๆอีกมากมายครับมีแต่ยอดมวยนะครับ ช่วยกันสอนช่วยกันเทรนนะครับอยู่ที่ค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณยิมน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมหรือชอวสันหรือผิววายโยนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยนอนุวัฒน์ยิมที่จังหวัดชลบุรีอยู่กับเสียยะนอนุวัฒน์ยิมน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกกับหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับฉลามชนต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้า ขาดไปจุดหนึ่งนะครับส่วนทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ลดไป สามจุดห้า นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าไล่แขนหักเทดีและก็เหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะคะแนนมังกรเพชรทรายมูลสนุกเกอร์ครับเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสั่งฟ้านอนุวัฒน์ยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแล้วก็เป็นมวยที่ไล่แขนดีฟันศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนหักเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วครับผิวเข้าไวออกไวครับตามสไตล์ลูกพี่ใหญ่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปพลิกชนะคะแนนกระดูกเหล็กออัจฉริยะเมื่อวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน ฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมมองว่าต่อหนึ่งปอนด์ไม่ได้ต่อความเร็วไม่ได้ต่อเหลี่ยมเชิงฝีมือมวยครับผมยังชอบไปที่ทางด้านฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหนึ่งเอราวัณนะครับนักชกจากจังหวัดปัตตานีแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณที่จังหวัดยะลานะครับอยู่กับผู้กองลีร้อยตำรวจเอกกิติศักดิ์มูดอนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบเก้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีหรือเพชรเดินชนดาบรันสารคามหรือเดินชนสิทธิ์ช่างละนะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์แต่ทว่ามาซ้อมในค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับอยู่กับเสียโจลูกพ่อลันและก็ร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านหนึ่งเอราวัณชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลดไปสองปอนด์นะครับส่วนทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดเจ็ด ลดไปจุดเจ็ดนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับก็เป็น มวยฝีมือนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงเข่าในเหนียวแน่นครับไล่แขนดีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปพลิกชนะคะแนนสถานฟ้าเจเชียงใหม่เมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตและก็เหลือเวทีมาหลายเดือนพอสมควรนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านรถถังอีสานหนุ่มบางกะดีนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน หนึ่งเอราวัณครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านหนึ่งเอราวัณนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมต่อยหมัด ฟันศอกแรงไล่แขนเก่งและก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหนึ่งเอราวัณนะครับ สำหรับฟอร์มหลังล่าสุดของด้านหนึ่งเอราวัณนะครับก็ไปชนะคะแนนหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน หนึ่งเอราวัณนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบมวยที่เคลื่อนไหวบ่อยนะครับแล้วก็ตัวใหญ่ครับบู๊ดุดันผมออกมาที่ทางด้านหนึ่งเอราวัณนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการก็ยังเป็นมวยรอบห้าดาวเงินล้านนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสาโทออัจฉริยะหรือสิทธิเชฟบุญธรรมนะครับแฝดผู้น้องนักชกจากจังหวัดนนทบุรีซ้อมในค่ายมวยเดชรัตน์อยู่กับอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อย่านสุขาภิบาลสามนะครับหมู่บ้านสัมมากรครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านเพชรนำโชคอพิมลศรีหรือสจรุวรรณครับพี่ชายของเพชรนำชัยสจรุวรรณนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยสจรุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่กับเสียแชมป์สจรุวรรณน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเสาโทออัจฉริยะชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรนำโชคอพิมลศรีนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ลดไปขาดไปจุดสองนะครับโทษทีขาดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชคอพิมลศรีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยที่ท่าทรหดดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรนำโชคอพิมลศรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้นอกให้กับทางด้านเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรนำโชคอพิมลศรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้าน เจ้าเสาโทออัจฉริยะกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับต้องบอกว่าเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับมวยจังหวะฝีมือดีดักสาดแข้งขวาคอเด้งตีแล้วก็เป็นมวยที่ขยันออกอาวุธหมัดศอกแรงเหลี่ยมเชิงดีมีทั้งรับทั้งลุกครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับส่วนฟอร์มหลังเขานะครับก็ไปชนะคะแนนยกมรกตป๋าโดอยุธยาเมื่อที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเสาโทออัจฉริยะนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับผมออกไปที่ทางด้านเสาโทออัจฉริยะให้ไปห้าดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ